อันนี้เป็นการซื้อกระทะมาใหม่ แล้วก็เราก็ใช้วิธีเอา มะพร้าว ที่เขาคั้นน้ำเสร็จแล้วนะครับ เอากะทิไปแล้วเนี่ยเขาเรียกว่ากากมะพร้าว มาเผา เผาเสร็จแล้วจะทำให้กระทะ ไม่ติด เวลาเราทำกับข้าวทำอะไรก็ดี เราไม่ขึ้นสนิมที่สำคัญ แล้วก็เวลาผัดข้าวผัดทำกับข้าว จะไม่ติดกระทะ เป็น ภูมิปัญญาของชาวบ้าน ตั้งแต่สมัยเก่าละ สมัยก่อนเขาสอนไว้ เป็นสีไหม้เลย เนี่ยเป็นสีดำๆไหม้หมด เนี่ยข้างล่างจะเริ่มไหม้ มันน่ะน้ำมันที่มาเคลือบกระทะจนหมด
ได้
โอ้ เป็นชั่วโมงนะบัญชี
จะกัด
10 นาทีน่าจะได้ครับ ตามันยังขึ้นปุ๊บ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 อยู่
อ้อยสุพรรณ50สีก็เลยจะออกมาเป็นสีทองทองสีเขียวทองนะครับ เหลืองทองไม่ใช่เขียวทอง อย่างน้อยต้อง9 เดือนถึง1 ปีนะฮะ ถึงจะเอามาทำ ถ้าหากว่าอ่อนกว่านี้มันจะไม่หวาน
ต้นอ้อยที่โรงแรมสมายด์ล้านนาปลูกค่ะ 1,050 สุพรรณ50นะคะ ต้นใหญ่มาก นี่ต้นนี้ นี่ค่ะ สูงขึ้นแบบนี้เลย น้ำอ้อยคุณภาพจริงๆเลยค่ะ เห็นไหมคะสีจะเป็นอย่างนี้ สีสวยมากเลย
อืม หวานกลมกล่อมอร่อยค่ะ
ที่ผมหมูนี่ ผมเล่นได้หรอ
เกินร้อยนี่ไปซื้อแป้งเลย
นั่นนะ มันก็เลยเอานี่ เว้ยอ่ะ ตัด ตัดเลย
อันนี้ประมาณ 15
15 ลำ
ลำยาวนะ
ลำยาว 15 ลำ ตัดยาวกี่เมตรนะคะ
แต่ข้ามไม่เปล่าไม่แน่ใจ
ถึงเรียกว่า 1 ลำ
อันนี้ประมาณ 1.50 เมตร
อันนี้ไปซื้อมาตะกี้
เมตร50นะคะ ใช้15 ลำนะคะ ได้หนึ่งกระทะ
ได้ประมาณสัก2 โลครับ
2 โล 2 โล3
นะคะ สีสวยมากๆเลย
ประมาณ 3 โล ต้องทดลองนะครับเจ้าก็ไม่ได้วัดด้วย
ได้ละแบงค์ ได้แล้ว คิดก่อน
สีข้นมาก ซีซี สีสวย
พวกลงไปนั่นนะ
อันนี้ โอ้อะไรหนักกว่าวันนั้นหน่อยเนี่ยแม่ง หนักกว่าเนี่ย
จะใกล้เคียง
ใกล้เคียงใกล้เคียง
ได้ละ มันเป็นก้อนนะแตะเข้าไปมันไม่ได้ ไม่เขาเรียกอะไรนะมันไม่ละลายไปในน้ำมันเป็น
มันไม่วุ่น
จุดๆเนี่ยเป็นก้อนได้แล้ว
ผมไปเจอวัน ได้แล้วผมบอกแล้วอะไรตั้งเต็มคิวแล้ว
เนี่ยเป็นน้ำไป
อะไร
หนึบเลย
ตั้งหมดคิวแล้ว
เอามาตอนนี้ มา ดูมืออาชีพเลย มืออาชีพ อาชีพสับเจือ เห็นไหมอ่ะเทใส่กลางเทใส่กลาง เท อะไร เอาป๊อปเกิน จะดูวุ่นวายนิดนึงนะคะ มืออาชีพเราทำกัน
อร่อยกลมกล่อมมาก ไม่เปรี้ยวติดลิ้นด้วยค่ะดูสิ
อ๋อนู่นเดินไปเลยกะอันน่ะไปเลยอ่ะไป
เนี่ยยืดแบบนี้ เหมือนในเรื่องขนมน้ำตาลไหมคะ ขนมโกโกวาเนี่ย
เราด้วยกัน
จับมือหน่อยจับมือหน่อย อะไรดีอะไรดี
เจ็บนะแต่ว่ามันเจ็บมันเจ็บเหมือนกันนะนั่น
เจ็บอยู่ มันต้องเมียตีก็บ่
มีปีขนาดนั้นหรอก
เมียตีเจ็บวะ
มีปีนั่นก็ได้ ไปครึ่งนี่หมดต้องทำดีกว่า
ทำไปวนไป
ทำไปหมดไปมันจะมีความสุขนะอันนี้ ทำไปหมุนไปครับ
<laughs> แต่ว่า คนตัวไว้เนี่ยตึงเมียตึงเพื่อนเนี่ย <laughs> มีความสุขไหม
ทำไปหมุนไปถ้าเราสำเร็จที่เดียวนี่มันเหมือนมีความสุขใดๆนะ
อ๋อ
เอา
ก็ไม่อุปสรรคว่า
อันมุน
เป็นมองนี่ต้องมีอุปสรรค
แถมน้อยก็ไปหลุดไปอยู่ตรงมันผีบาย